เป็นคนอารมณ์ดี แต่ใกล้มากไม่ดี เดี๋ยวมีอารมณ์ <laughs> เย้ยคุณผู้ชมครับผม วันนี้เราจะมาทำการ ตรวจดูแฮกเกอร์กับบาร์บี้ขยี้โปรนั่นเองนะครับผม ซึ่งมีน้องส่งมาว่าพี่นินครับ เดี๋ยวนินไหนอีก พี่ดูโปรนี้ย่อยส่งไปลิงก์ YouTube โปรมาเลยนะครับผมฮะ พร้อมกับแคปชั่นว่าโหดมากพี่ ดูสิ ดูสิ ดู โอเค ไปมาครับผมเรามาทำการดูพร้อมกันเลยนะผม เย้ย มีโทรด้วยอย่างนั้นเลยช่องโปรเนี่ย มาฮะ เอาว่ะ เดี๋ยวก่อน stop ก่อนผู้ชมเขาเขียนว่า 15 USD ซึ่งก็คือ 15 ดอลลาร์ก็ประมาณเกือบ 500 บาทอย่างนั้นเลยหรือ โปรนี้เนี่ยผมไม่ได้ฟรี ลองดูกันซิว่าโปรไม่ฟรีเป็นยังไงผู้ชมปะไม่รู้ว่าจะคุ้มราคาหรือเปล่านะครับผมฮะ โอเค แต่เราก็ไม่ควรจะเล่นโปรอยู่แล้วป่ะผู้ชม แล้วทำไมวงแรกมันมี airdrop สีฟ้าผู้ชมเว้ย อย่าบอกนะว่ามึงเสก airdrop ได้ ตอนนี้คือชกแล้วคนตายรัวๆเลยนะผมตายยกห้องเลยก็ว่าได้ แต่ว่าผมคิดว่าแมตช์นี้น่าจะเป็น bot นะครับผมฮะ ตายยับยับผู้ชม แต่สังเกตดูดีๆนะครับผมฮะ มันจะมีในส่วนของ AirDrop 2 อัน ก็คือตรงนี้สีเหลืองนะครับผมสีฟ้าก็จะเป็น AirDrop สีฟ้านะผมซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกัน ต่อเลยนะครับผม ซึ่งคนก็ตายรัวๆอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วผมเพราะว่ามันก็ยังคงมีโปรแบบนี้อยู่นะผมในตอนนี้นะครับเอ้ยผู้ชม เดี๋ยว <laughs> คุณเห็นมือผมไหมฮะ airdrop เคลื่อนที่ผู้ชม ดูดูผู้ชม airdrop เคลื่อนที่ฮะ <laughs> นั่นไง <laughs> แล้วทำไมเพื่อนมันขึ้นไปแสง airdrop วะเราไปดู airdrop สีฟ้ากันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะ มันเป็น item ป่ะผู้ชม มัน mark item ป่ะผมขอดูทีน่าใช่ปืนไหมผู้ชม ใช่แหละปืนนะผมแปลว่าโปรนี้สามารถ mark item บางอย่างขึ้นในบริเวณ map ได้นะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็นปืนนะครับผม หรือว่ามันสามารถเสก airdrop เสกของออกมาเองได้ผู้ชม ไม่รู้ว่ะ เพราะว่าทีมนี้มันมาด้วยกันนะครับผมมันมีโอกาสมากเลยที่ว่าทั้ง 3 ตัวนี้จะโปรเหมือนกันหมดเลยนะครับผมผมว่าใช่ ไปเดี๋ยวดูกันต่อเลยนะครับผม อ่ะเก็บของพอเก็บของปุ๊บนะครับผมฮะแสงก็หายไปด้วยเช่นกันนะครับผมฮะ แล้วตกลงมันคือโปรอะไรผู้ชมผมก็ไม่เคยเห็นโปรนี้เลยว่ะ แต่ว่าที่หลักๆแล้วก็คือน่าจะบอกตำแหน่งของของได้นะผมแล้วก็ <coughs> airdrop เคลื่อนที่ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนนะครับผมเพื่อนแสง airdrop นี่ไงผู้ชมเห็นไหมเพื่อนเป็น airdrop เว้ย มาผู้ชม พอเขามาถึงที่สีฟ้านะครับผมน่าจะมีปืนมีของอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่ะเรามาดูกัน ไม่รู้ว่ามันเก็บอะไรผู้ชม เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูใหม่นะครับผมดูซิว่าคุณจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เห็นปืนนะเมื่อกี้ ตกลงมัน mark อะไรอะ mark ปืนปะ คือจอมันหั่นแค่ครึ่งเดียวด้วยผู้ชมก็เลยไม่เห็นนะครับผม ซึ่งโปรนี้นะครับผมมาใช้ตำแหน่ง เพื่อนตรงนี้นะครับผมฮะใช่ไหมเป็น airdrop สีเหลืองใช่ไหมครับผม และซึ่งโปรนี้นะผมสงสัยอย่างหนึ่งผู้ชมครับผมก็คือโปรเนี่ยจะเห็นแสงแค่คนเดียวหรือเปล่าใช่ไหมครับผมฮะคือสงสัยตรงนี้แหละคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดเรา <laughs> ถ้าเกิดโปรปกติจะเห็นเป็นเส้นๆนะครับผมฮะแต่ว่าโปรนี้เวลาเจอเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันเป็นแสงแบบนี้นะครับผมผมสงสัยก็คือ คนปกติอาจจะเห็นหรือเปล่า ซึ่งหากผู้เล่นปกติเห็นแสงแบบนี้นะผมบอกเลยคุณผู้ชม งงเป็นไก่ตาแตกแน่ airdrop เคลื่อนที่ <laughs> แม่งแสงวิ่งไปวิ่งมารอบ map ผู้ชม ถ้าเป็นคุณผู้ชมเจอแบบนี้คุณคิดยังไงวะ ID ต้องสาบแน่นอนฮะบอกเลย แน่นอนครับผมผมสงสัยตรงนี้แหละคุณผู้ชม แต่น่าจะโปรเห็นคนเดียวหรือเปล่าครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้โปรนะครับผม ต่อกันเลยนะครับผมฮะ ไปแล้วมันเก็บอะไรเนี่ยมันทำอะไรอยู่เนี่ยโปรเนี่ย แต่ว่าเพื่อนเขากำลังจมดินนะคุณผู้ชมเห็นไหมขาจมไปขาหนึ่งแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น โปรแบบไหนนะครับผม แต่ว่า <coughs> หาจะได้เลยครับโปรนี้ ยังไงฮะ มีอะไรสักหน่อยไหมเนี่ย สักหน่อยไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ หน้ามันจมดินจริงๆด้วยคุณผู้ชม เพื่อนจมดินนะครับผม เอา ยังไง ยังไง เอ้ย โดนอะไรนะคุณผู้ชม ขอย้อนกลับไปอีกทีนะครับผม มันขึ้นเอฟเฟกต์เหมือนไฟไหม้คุณผู้ชม รถระเบิดปะแล้วประเด็นคือรถมันอยู่ไหนอะคุณผู้ชม อยู่ใต้ดินเหรอ งง เริ่มดูเริ่มยิ่งงงคุณผู้ชมตกลงมันคือโปรอะไรกันแน่เนี่ย ผมงงกับโปรนี้จัดมาต่อนะครับผม เพื่อนตายเรียบร้อยแล้วเหลือคนเดียวเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ผมบอกเลยดูโปรนี้ได้แบบโคตรจะปวดหัวนะครับผมฮะ ใครตีความยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ไปน่าจะใกล้จบแล้วแหละ มา ไปไหนเนี่ย ไปยิงตัวเองตายนะครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนผู้ชมเห็นแล้วเห็นเมื่อกี้ไหม stop ไปก่อนนะผมเห็นไหมครับผม แปลว่าไอ airdrop เคลื่อนที่นะผู้ชมมันแสดงตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมกับคนเฉยๆนะครับผมเห็นไหมฮะคนปกติเนี่ยมันจะขึ้นสีทองแบบนี้เลย ในส่วนของไอเทมก็แสดงเช่นกัน ก็คือตำแหน่งสีฟ้านะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเป็นโปรอะไรกันแน่ ก็คือดูแล้วงงจากที่ดูก็คือโปรราคาประมาณ 500 บาท ถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยว่าอย่าซื้อครับผมไม่คุ้มอยู่แล้ว ไม่ควรจะได้โปรอยู่แล้วนะครับผมฮะคือผมสงสัยอย่างหนึ่งนะผมเขาสคริปต์กับโปรนี่มันเหมือนกันไหมผู้ชมมันเหมือนกันไหมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วตกลงไอ้สีฟ้าเนี่ยมัน mark อะไรวะ มาครับผมขณะนี้เวลาเที่ยงคืนมีของ collab เข้ามาเนาะเป็นของ collab อะไรใช่ไหมฮะจะเป็น นี่ครับผมอันดับแรกเรามาทำการเติม top up ก่อนแล้วกันก็คือชุดนะผมซึ่งมาแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยผู้ชม ก็เป็นชุดบอลนะผมเติมครบ299 ก็ได้แบบยกเซตกันไปเลยแหละครับท่านผู้ชมฮะก็มีทั้งเสื้อทั้งหมวกทั้งกางเกงเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าการแข่งขันฟุตบอลมาแล้วเหรอผู้ชมมีของ collab บอลกับชุดบอลเยอะมากวันนี้ก็มีเช่นกันก็คือชุดนี้ครับผมเห็นไหมฮะดูทางด้านขวานะครับผมเห็นไหมมันคือการ collab ระหว่าง Free Fire X บราซิลบราซิลนี้ก็คือทีมชาติบราซิลนะครับผมฮะซึ่งจะเป็นชุดบอลของทีมชาติบราซิลนั่นเอง drop rate คือ 2% อย่างนั้นเลยก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าครับผมของข้างในก็มีในส่วนของชุดเอยอะไรเอยนะผมรวมไปถึง ล่มไข่หวานหิวเลยกู เห็นแล้วหิวเลย GM ซึ่งเราสามารถแลกโทเค็นได้นะครับผมดูซิใช้กี่โทเค็นทั้งหมดนะครับผม80 โทเค็นนะครับผม2ชุดก็คือ160โทเค็นคุณผู้ชมบอกเลยว่าเยอะจัดมารอบแรกเราขอสุ่มแบบ สัก50นะคุณผู้ชมสัก50กล่องแล้วกันผมว่าน่าจะพอได้อยู่ลองดู rate มันก่อนผู้ชมถ้าโทเค็นออกหนึ่งอันเยอะหนึ่งอันเยอะแปลว่าไม่ได้ไม่คุ้มแบบสุดๆ <coughs> เกลือจัดโหออกแต่หนึ่งออกแต่สองผู้ชมได้ปะผมว่าได้ถึงปะวะไม่ถึงนั่นไงผู้ชมเกลือจัด บอกเลยงั้นแปลว่ารอบนี้ผมว่าต้องสัก80กล่องผู้ชมเพราะว่าเท่าที่เราดูแล้วก็คือกล่องนี้ค่อนข้างที่จะโทเค็น1ออกเยอะนะครับผมเอาชัวร์ดีกว่าสัก80กล่องนะครับผมมาผู้ชม เปิด ยังไง โทเค็นมาโทเค็นอุ้ยได้อยู่ ได้อยู่4มาบ้างยังไง10มากางเกงมา โอเค ได้ปะเนี่ยถึงปะเนี่ยผมว่าถึง2ปะเกินผู้ชมแม่เรือไปนิดนึงผู้ชมคำนวณพลาดไปนิดนะฮะก็แลกเลยละกันนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะเกลือผู้ชมผมคิดว่ามันจะได้แค่1โทเค็นรัวๆผู้ชมปรากฏว่ามันออกเยอะเฉยเลยผู้ชมฮะ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะผู้ชมชุดนี้นะผมเหลือ25โทเค็นก็แลกอะไรไม่ได้แล้วนอกจากชิ้นส่วนนะครับผมขอดูชุดหน่อยละกันนะครับผมว่าชุดเป็นยังไงโอเคหรือเปล่านะครับผม แต่ผมว่าสวยผู้ชม เรามาดูชุดกันก่อนแล้วกันนะผมอันดับแรกเรามาดูสีฟ้าก่อนแล้วกันนะผมสีฟ้าเป็นแบบเจอร์ซี่สีฟ้าของทีมฟุตบอลบราซิลนะครับผมฮะก็ซ่อนก่อนนะครับผมสวยดีบราซิลสู้ๆและต่อมาก็คือในส่วนของสีเหลืองครับผมพอเห็นสีนี้ทุกคนคิดออกกันทีว่าอ๋อนี่มันบราซิลเพราะเป็นสีธงชาติของ ทีมบราซิลใช่ไหมฮะอ่ะสีเหลืองนี้ครับผมเหลืองน้ำเงินนี้ใช่ไหมมีเขียวปนๆนิดหน่อยนะครับผมสวยจัดบอกเลยอ่ะประมาณนี้กันนะครับผม